เรื่องย่อละคร วัยแสบสาแหรกขาด ความบกพร่องของครอบครัว คือเหตุแห่งความบกพร่องของสังคม สายทิพย์ นักจิตวิทยาให้การปรึกษาเกี่ยวกับเด็กและครอบครัว นอนหนังสือบ้าตำรา ก้มหน้าก้มตาเรียนรวดเดียวตั้งแต่อนุบาลจนถึงด็อกเตอร์ ชีวิตไม่เคยทำอะไรอย่างอื่นนอกจากเรียน สายทิพย์หรือแซน หอบปริญญาทางด้านจิตวิทยากลับมาจากต่างประเทศ พร้อมกับไฟในการทำงานอันเต็มเปี่ยม แต่เมื่อมาเจอความเป็นจริงของสังคมไทย ความฝันของเธอถูกดับอย่างอนาถ ไม่มีใครให้ความสำคัญกับการรับคำปรึกษาจากนักจิตวิทยา แซนกำลังจะสิ้นหวัง แต่แล้วเหมือนฟ้ามีตา เธอได้รับการติดต่อมาจากเปรมิกาเพื่อนสนิท เปรมิกาหรือปาล์มทำงานอยู่ที่โรงเรียนเปี่ยมคุณศึกษา แซนพุ่งเข้าไปรับงานพร้อมความมั่นใจ โดยไม่รู้เลยว่า งานนี้ไม่ได้หมูอย่างที่เธอคิด โรงเรียนเปี่ยมคุณก่อตั้งโดยนพลักษ์หรือลักษ์ไฮโซผู้ดีเก่าผู้มากความสามารถ และมีความมั่นใจเปี่ยมล้น มั่นใจซะจนสมภพผู้เป็นสามียังต้องขอเลิก และหนีไปทำนา เพราะทนต่อการโดนข่มไม่ไหว ภาระแห่งการต่อสู้เพื่อเอาชนะอัตตาของนพลักษ์จึงตกมาอยู่ที่กร ลูกชายคนเดียวผู้ต้องสืบทอดกิจการโรงเรียนต่อไป หลายคนมองว่าเขาโชคดี มีแม่ปูทางธุรกิจไว้ให้อย่างเข้มแข็ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว กรต้องต่อสู้กับความเก่งของแม่ เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้แม่ยอมรับ ในขณะเดียวกัน ก็ต้องเร่งสร้างผลงานให้บรรดาครูใหญ่และครูน้อยในโรงเรียนเห็นว่า เขาไม่ใช่คุณหนูที่ทำอะไรไม่เป็น กรกดดันตัวเองจนกลายเป็นเจ้านายสุดเขี้ยว อารมณ์ร้าย เข้ากับใครไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะอำนาจครูใหญ่ กรกับอำนาจมีเรื่องต้องขัดแข้งขัดขาขัดใจ ปะทะคารมกันเป็นประจำ พนักงานเพียงคนเดียวที่พอคุยกับกรรู้เรื่องก็คือปาล์มเลขาคนสนิท ผลงานแรกที่กรหมายมั่นปั้นมือต้องทำให้สำเร็จ คือโครงการเด็กดีไม่มีปัญหา โครงการนี้เกิดขึ้นเพราะมีเด็กแสบ สร้างปัญหาจนถึงขั้นต้องไล่ออกพร้อมกันถึงห้าคน อำนาจยืนยันว่าเด็กกลุ่มนี้เกินเยียวยาต้องไล่ออกเท่านั้น แต่หลังจากดูประวัติกรเห็นว่าเด็กทั้งห้ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพ่อแม่แยกทางกัน เด็กแต่ละคนมีครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ กรจึงเกิดความคิดที่จะทำโครงการพิเศษนี้ขึ้น เพื่อแก้ปัญหาให้เด็กสามารถใช้ชีวิตกับคนอื่นได้ ไม่ใช่โยนเด็กที่มีปัญหาออกไปสู่สังคมภายนอก โดยไม่ทำอะไรเลย ซึ่งความคิดนี้ตรงกันข้ามกับอำนาจอย่างสิ้นเชิง และนพลักษ์ก็เลือกที่จะให้กรพิสูจน์ตัวเอง ทำให้อำนาจไม่พอใจอยู่ลึกๆ นพลักษ์ยื่นคำขาด ถ้าโครงการนี้ลดความแสบของเด็กทั้งห้าคนลงได้ ถือว่ากรสอบผ่าน เด็กๆจะได้เรียนต่อ และอาจมีโครงการนี้ต่อไป แต่ถ้าหากล้มเหลว เด็กทั้งห้าคนจะต้องโดนไล่ออก กรยอมรับการพิสูจน์ในครั้งนี้ และสั่งให้ปาล์มตามหานักจิตวิทยาเฉพาะทางที่จะมาเป็นหัวหน้าโครงการโดยด่วน และคนคนนั้นก็คือสายทิพย์หรือว่าแซนนั่นเอง ในการพบกันครั้งแรกของสายทิพย์และกรไม่ได้สวยหรูอย่างที่เธอคิดไว้ เขาไม่ได้ปลื้มกับใบปริญญาที่วางเรียงเป็นแผงและเกรดอันดีเยี่ยมของเธอเลยแม้แต่น้อย แต่เขากลับไม่ไว้ใจเพราะเธอไม่เคยทำงานจริงและอายุก็ยังน้อย สายทิพย์จึงสวนกลับไปว่า คุณกำลังตีค่าฉันเหมือนกับที่ครูในโรงเรียนตีค่าคุณ พวกเขาคิดว่าคุณทำงานแทนแม่คุณไม่ได้ เพราะไม่มีประสบการณ์และอายุยังน้อย ถ้าคุณไม่พอใจที่คนอื่นตัดสินคุณด้วยเหตุผลนี้ คุณเองก็ไม่ควรตัดสินฉันด้วยเหตุผลนี้เช่นกัน คำพูดของทรายจี้ใจดำก้อนอย่างแรง ก่อนตัดสินใจยอมรับเธอเข้ามาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าโครงการเด็กดี เมื่อนักจิตวิทยาบ้าตำรายังไม่เคยเจอของจริง ต้องมาทำงานกับคนจริงสุดเขี้ยว และยังต้องปะทะกับเด็กแสบอีกห้าคน ความปั่นป่วนชวนเวียนหัวจึงได้เกิดขึ้น ความผูกพันอันสวยงามของกรและสายค่อยๆก่อตัวขึ้น พร้อมๆไปกับการทำงานที่ใกล้ชิดแบบตัวแทบจะติดกัน เด็กคนแรกคือเด็กหญิงยาทิพย์หรือว่าน้องปิ๊กปิ๊ก อยู่ชั้นป สี่ เด็กน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม แววตาใสซื่อ พ่อเป็นนักธุรกิจใหญ่ร่ำรวยแต่เจ้าชู้ จนต้องแยกทางกับแม่ ที่มีฐานะร่ำรวยไม่แพ้กัน แต่ปิ๊กปิ๊กกลับมีพฤติกรรมชอบขโมย จนเพื่อนๆไม่อยากคบ แต่ปิ๊กปิ๊กกลับไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่หยุดพฤติกรรมจอมฉก ปิ๊กปิ๊กจึงเป็นเด็กดีหมายเลขหนึ่งที่ท้าทายความสามารถของกรและสายทิพย์ เด็กดีหมายเลขสองเป็นเด็กชายอยู่ชั้นป หก ชื่อเด็กชายดังใจหรือโชกุน พ่อแม่แยกทางกัน ดุจฤทัยเป็นผู้หญิงเก่งที่ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ จนภูทองผู้เป็นสามีขอหย่า และหันไปเปิดผับเล็กๆ ในขณะที่ดุจฤทัยเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทข้ามชาติ ความเนียบของแม่จึงทำให้โชกุนมีปัญหา ไม่กล้าบอกความจริง และนำมาสู่การเป็นเด็กเลี้ยงแกะจอมโกหกของโรงเรียน เมษาหรือตังเมเป็นเด็กคนที่สามที่กรและแซนคัดเข้ามาอยู่ในโครงการ ตังเมอยู่ม.สาม มีปัญหาหมกมุ่นกับการฆ่าตัวตาย พ่อของตังเมคือชัยภูมิ เป็นเจ้าของโรงงานขนาดใหญ่ ซึ่งมีครอบครัวแล้ว นวลสรานแม่ของเธอมีฐานะเป็นเมียน้อยอย่างไม่เต็มใจ นวลปล่อยตัวให้จมกับความทุกข์ ไม่ลุกขึ้นสู้กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ทำให้ตังเมเป็นเด็กที่ไม่ได้รับความรัก จึงนำไปสู่พฤติกรรมการขู่ฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องให้พ่อแม่หันมาสนใจ เด็กดีคนที่สี่ที่สุดแสบ แสบทั้งแม่ทั้งลูก เรียกได้ว่าแสบสถานวงการ เพราะเธอเป็นลูกสาวของพีรดา อดีตซุปตาที่กำลังอยู่ในขาลง มงกุฎแก้วหรือมินนี่ เป็นดาวโรงเรียน เป็นคนหลงตัวเองอย่างสุดขั้ว แม่ลูกคู่วีนคู่เหวี่ยงคู่นี้เป็นจอมสร้างภาพอันดับต้นๆของประเทศไทย มินนี่วางตัวเป็นเจ้าแม่ คอยควบคุมเพื่อนๆ เผด็จการ เป็นตัวแทนของเด็กในยุคเจนมีอย่างแท้จริง ติดโซเชียลมีเดียจนถึงขั้นรับความจริงไม่ได้ พีรดาและมินนี่ เธอรับไม่ได้ที่ตัวเองถูกส่งมารวมกับไอ้เด็กมีปัญหา อาละวาดจนแซนและกรต้องปวดหัว ความปวดหัวสุดท้ายของกรและแซนก็คือเด็กคนที่ห้า ถวายชัย หรือลูกหวาย เด็กชั้นม.หก หน้าตาดี ภายนอกดูสุภาพเรียบร้อย พูดน้อย แซนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า หวายจะเป็นเด็กที่ชอบใช้ความรุนแรง มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนเป็นประจำ ไม่ให้ความร่วมมืออะไรทั้งสิ้น เธอรู้แค่ว่าพ่อของหวายชื่อยอดยุทธ เป็นเจ้าของโรงเหล็ก ส่วนเป็นสุขผู้เป็นแม่แยกทางกับพ่อได้สองสามปี หวายมีน้องสาวชื่อถวายพรหรือลูกว่า ซึ่งไปอยู่กับแม่ หลังจากได้รู้จักเด็กทั้งห้าคน แซนเครียดมากเพราะแต่ละคนปัญหาไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด ซ้ำร้ายยังไม่มีใครให้ความร่วมมือแม้แต่คนเดียว ทั้งตัวเด็กเอง พ่อ แม่ แต่ว่าสิ่งที่ทั้งสองคนได้โดยไม่คาดคิด ก็คือการได้เรียนรู้กันและกัน ทั้งกรและแซนได้เก็บข้อมูลของกันและกันโดยไม่ได้ตั้งใจ แซนได้รู้ถึงความกดดันที่ทำให้กรเป็นคนดุและจริงจังจนเกินไป กรเองก็ได้รู้ว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้แซนเป็นผู้หญิงคิดบวก ไม่ท้อแท้ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นเพราะเธอมีครอบครัวที่แสนดีเป็นกองหนุนสำคัญ กรเองก็แอบมาขอกำลังใจจากพ่อแม่ของเธอเป็นประจำ พวกเขาคิดว่ากรเป็นลูกชายคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัว แต่ถึงแม้สายทิพย์จะได้กำลังใจอย่างมากจากครอบครัว แต่ปัญหาสารพันที่ลุมเราเข้ามา และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอสติขาดผึง เมื่อก่อนมาระบายความกดดันใส่ด้วยการจิกเอาผลงาน การไล่บี้แบบไม่สนใจเหตุผลของกรทำให้สายทิพย์ระเบิดอารมณ์อย่างกดดัน ไม่ไหวแล้ว ฉันขอลาออก สายทิพย์เก็บของและเดินออกไปเลย กรและปาล์มถึงกับอึ้ง การลาออกของสายทิพย์ทำให้อำนาจสะใจอย่างแรง อำนาจสรุปเลยว่า โครงการเด็กดีล้มเหลวไม่มีชิ้นดี ขณะนี้อำนาจหวังสูง เขาต้องการบีบขอซื้อหุ้นจากนพลักษ์และยึดโรงเรียนมาเป็นของตนเอง ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้กรหมดความน่าเชื่อถือกรเองเมื่อไม่มีสายทิพย์ก็เริ่มรู้สึกเหมือนขาดคนรู้ใจ เขาเร่งให้ปาล์มไปตามตัวทรายกลับมา ทางด้านสายทิพย์หลังจากลาออก เธอกลับรู้สึกว่างจนเหงา ด้วยทิฐิ สายทิพย์พยายามไม่ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริง ยืนยันกับปาล์มว่าจะไม่กลับไปทำงานเด็ดขาด แต่แล้วความตั้งใจของเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อลูกว่าน้องสาวของหวายมาหาเธอที่บ้าน พร้อมกับเป็นสุขผู้เป็นแม่ ทั้งสองคนมาเพื่อขอให้ช่วยลูกหวาย เพราะถ้าโดนไล่ออกจริงๆ จะต้องโดนพ่อตีอย่างหนักแน่นอน ยอดยุทธเป็นคนอารมณ์ร้ายมาก ทำให้เป็นสุขทนไม่ได้ จึงขอหย่าและแบ่งลูกกัน หวายจึงเป็นคนเดียวที่ต้องรองรับอารมณ์ของพ่อ ทำให้เขากลายเป็นเด็กก้าวร้าว และใช้กำลังตัดสินปัญหา ในระหว่างที่ลังเลอยู่นั้น ก่อนก็พ่ายแพ้ต่อความรู้สึกของตัวเอง เขามาหาเธอที่บ้านเพื่อตามกลับไปทำงาน แต่ยังมีฟอร์มด้วยการเอาคลิปที่อำนาจพูดในที่ประชุมด้วยความสะใจที่เธอทิ้งงานกลางคัน สายทิพย์ฟังแล้วจี๊ดขึ้นมาทันที ก่อนรีบท้าทาย ถ้าอยากจะลบคำประมาทก็ต้องกลับไปทำงาน ดีกว่าจะต้องเสียชื่อเสียงไปทั้งชีวิต สายทิพย์คิด คิด คิดและตัดสินใจ ฉันกลับไปก็ได้ ถ้าต้องการให้เธอกลับไปทำงานครั้งนี้ ก่อนจะต้องทำตัวเป็นทีมเดียวกับเธอ ไม่ใช่อยู่ฝ่ายตรงข้ามแล้วมาคอยไล่บี้แบบไม่มีเหตุผล และจะช่วยเธอทำงานนี้ให้สำเร็จในฐานะเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่เจ้านาย ก่อนกลับไปต่อรองกับแม่ได้สำเร็จ นพลักษ์ยืดระยะเวลาของโครงการนี้ไปอีกหนึ่งเทอม กรและสายทิพย์ได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้ง จากความผูกพันที่เริ่มก่อตัว ได้รับการสานต่ออย่างเหนียวแน่น โดยมีปัญหารายล้อมเป็นตัวเร่ง สายทิพย์รวบรวมกำลังใจและข้อมูลที่มีเพื่อเริ่มต้นสานต่อโครงการเด็กดีอีกครั้ง โดยมีกรคอยประกบอยู่ไม่ห่าง ระหว่างปิดเทอม เด็กทั้งห้าต่างมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ทำให้สายทิพย์ได้รู้จักเด็กๆในอีกมุมหนึ่งที่เธอไม่เคยรู้ ระหว่างปิดเทอมที่ได้ทำงานด้วยกัน ทั้งกรและสายทิพย์ได้รู้จักกันมากขึ้น ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง โรงเรียนเปิดเทอม สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เด็กทั้งห้าคนกลับมาสร้างปัญหาเหมือนเดิมและรุนแรงมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จากเหตุการณ์ร้ายแรงที่ประดังเข้ามา ทำให้นพลักษ์ตัดสินใจยุติโครงการเด็กดีของกรและเรียกเด็กทั้งห้าพร้อมกับผู้ปกครองมาชี้แจงเรื่องของการเชิญให้ออกกลางเทอม ทุกคนถึงกับช็อกและไม่ยอมออก ส่วนยอดยุทธเมื่อรู้เรื่องก็ตบหวายต่อหน้าทุกคนอย่างแรง ในจังหวะนั้นเอง สายทิพย์ก็พุ่งเข้าไปและเอาตัวเองกอดหวายไว้ ยอมที่จะรับฝ่ามือและกำปั้นของยอดยุทธแทน โดยไม่คำนึงถึงความเจ็บปวด ก่อนเข้ามาเห็นพอดี รีบเข้าห้าม กว่าเหตุการณ์จะสงบก็ทำเอาทุกคนอกสั่นขวัญหาย และร่างกายของสายทิพย์เองก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวเต็มไปหมด ก่อนปฐมพยาบาลให้สายทิพย์ด้วยความสงสาร วินาทีนี้เขาไม่กังขากับความทุ่มเทให้กับงานของเธออีกต่อไป เขาชื่นชมเธอเป็นครั้งแรก สายทิพย์ดีใจและนึกไม่ถึงว่าเธอจะทำให้จอมเฮี้ยบอย่างกรเอ่ยปากชมได้ แต่สุดท้ายเธอก็ทำโครงการนี้ไม่สำเร็จ เด็กๆต้องโดนไล่ออก กรเสียเครดิตและตัวเธอเองก็ต้องตกงาน ความเห็นอกเห็นใจกันทำให้ทั้งสองคนใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อนพลักษ์เรียกสายทิพย์เข้าพบ และบอกให้กลับมาทำโครงการเดิมให้สำเร็จ นพลักษ์บอกว่า หลังจากเกิดเรื่อง เหล่าบรรดาผู้ปกครองของเด็กมาขอเข้าพบ และขอร้องในเรื่องเดียวกัน นั่นก็คือขอโอกาสเพื่อเข้าโครงการเด็กดีอีกครั้ง การกลับมาของเด็กทั้งห้าคน สร้างความแปลกใจให้เพื่อนร่วมห้องเป็นอย่างมาก หลายคนแสดงอาการรังเกียจอย่างเห็นได้ชัด สายทิพย์และกรต้องร่วมมือกันรีบแก้ปัญหา ก่อนที่เด็กจะโดนทำร้ายจิตใจจนยากจะแก้ไข สายทิพย์และกรร่วมมือกันเริ่มต้นแก้ปัญหาจากทั้งสองด้าน คือแก้ที่เด็กและแก้ที่พ่อแม่ ในระหว่างที่สายทิพย์พยายามจะแก้ปัญหาอันแสนหนักหน่วงของเด็กทั้งห้าคน เธอมีกรคอยเป็นผู้ช่วยและให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ทำให้เธอได้เห็นมุมต่างๆของผู้ชายแสนเฮี้ยบหน้าขรึมคนนี้มากมาย กลายเป็นความผูกพันที่แสนงาม ท่ามกลางความชื่นมื่นของสายทิพย์และกรกับโครงการที่กำลังไปได้ดี ทั้งสองไม่รู้เลยว่าอำนาจได้แอบสร้างคลื่นใต้น้ำ พลังความคิดในด้านลบนี้ถูกก่อขึ้นและพร้อมระเบิดในวันประชุมผู้ปกครองประจำปี ในการประชุม ผู้ปกครองหลายคนที่โดนปั่นหัวเห็นด้วย ลามปามจนถึงขั้นต้องไล่เด็กออก ไล่สายทิพย์ออก และขู่ว่าถ้านพลักษ์ให้กรมาดูแลโรงเรียนแทน จะพาลูกลาออกทั้งหมด อำนาจยิ้มพอใจกับปฏิกิริยาของผู้ปกครอง แต่แล้วสิ่งที่อำนาจวาดฝันไว้ก็ต้องพังทลาย เมื่อพีรดา นวลสราน ตรีทิพย์ ดุจฤทัย และภูทอง รวมทั้งเป็นสุขและยอดยุทธ ซึ่งอาการเริ่มดีขึ้น แม้จะยังไม่หายสนิท แต่ก็นั่งวีลแชร์มาร่วมประชุม ลุกขึ้นพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หลังจากที่ได้ร่วมโครงการนี้ แต่ละคนพูดถึงสิ่งที่ได้รับ ได้เห็นปัญหา ได้เข้าใจปัญหาของลูกของตัวเอง ได้รู้ว่าเราจะปรับปรุงตัวอย่างไร เพื่อทำให้ลูกและตัวเราเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้น สุดท้ายจะไล่เด็กทั้งห้าออกจากโรงเรียนก็ได้ แต่ขอให้มีโครงการนี้ต่อไป เพราะคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือลูกๆและตัวของคุณเอง ทำให้ผู้ปกครองคนอื่นๆอึ้งจากหน้ามือเป็นหลังมือ จนอำนาจไม่พอใจ เผลอหลุดโวยวายออกมา จนนพลักษ์ต้องรีบปิดการประชุม นพลักษ์ต่อว่าอำนาจและบอกว่าเธอรู้ทันเกมของเขา ไม่มีวันที่เธอจะขายหุ้น และนับจากนี้ไป เธอจะให้กรขึ้นมาบริหารโรงเรียนแทน ถ้ารับไม่ได้ก็พร้อมจะให้ลาออก อำนาจตีหน้าซื่อและไม่มีปัญหาที่กรขึ้นมาแทน เขาพร้อมจะทำงานกับทุกคนเพื่อโรงเรียนเพื่อเด็กๆ อำนาจแม้จะพลาดในครั้งนี้ แต่เขาเก็บความแค้นไว้จนแน่นอก พร้อมจะแก้แค้นทันทีที่มีโอกาส การประชุมผู้ปกครองที่ผ่านพ้นไป เหมือนพายุที่พัดพาความมืดมัวออกไปจากชีวิตของหลายๆคน ปิ๊กปิ๊กเลิกนิสัยขโมยของโดยเด็ดขาด และนำของที่เคยเอาไปซ่อนเพราะความอิจฉามาคืนเพื่อนๆ คืนโรงเรียน และคืนสายทิพย์ ตรีทิพย์เลิกไปยุ่งวุ่นวายกับเมียอื่นๆของจักริน ดูแลลูกดูแลตัวเอง โชกุนกล้าที่จะพูดความจริงและยอมรับความผิด แม้ต้องโดนลงโทษก็ไม่กลัว ดุจฤทัยและภูทองกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ทั้งสองคนเริ่มต้นกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่โดยมีโชกุนเป็นกาวใจ นวลสรานกลับมาสวยเหมือนเดิม เธอเลิกกับชัยภูมิอย่างเด็ดขาด และตัดสินใจกลับไปต่างจังหวัด พร้อมกับนำเงินที่เก็บสะสมไว้มาลงทุนทำสวนในที่ของตนเอง ตังเมยินดีลาออกจากโรงเรียน และย้ายไปเรียนโรงเรียนประจำจังหวัดเพื่อจะได้อยู่กับแม่ ตังเมใช้เวลาไปกับการสร้างสรรค์งานศิลปะที่น่าทึ่ง มินนี่กลับมาเป็นเด็กธรรมดา ลดการสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย กลับมาอยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับโลกความเป็นจริง และหาเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแม่มากขึ้น ทุ่มเทให้กับการเรียนมากขึ้น ส่วนหวายเอาดีทางด้านกีฬาจนได้เป็นนักฟุตบอลโรงเรียน เมื่อได้ปลดปล่อยพลังออกมา ความก้าวร้าวก็ลดลง อาการของพ่อก็เริ่มดีขึ้น ยอดยุทธขอร้องให้เป็นสุขและว่ากลับมาอยู่บ้าน ยอดยุทธหันไปฟังธรรมะและละวางเรื่องงาน เรียนรู้เรื่องการควบคุมอารมณ์ เพื่อแลกกับครอบครัวที่เป็นสุข นพลักษ์ชื่นชมสายทิพย์อย่างมากในความสำเร็จในครั้งนี้ แต่สายทิพย์ไม่รับ เธอตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งให้กรขึ้นมาดูแลโรงเรียนแทนเธอ ท่ามกลางการยอมรับของครูและผู้ปกครอง กรขอบคุณสายทิพย์ที่ช่วยเหลือมาตลอด เขาชวนเธอมาเป็นพนักงานประจำ ทำหน้าที่ดูแลเด็กที่มีปัญหาคนอื่นๆ ที่อาจจะมีมาอีก แต่เธอปฏิเสธ เธอขออยู่อย่างอิสระ แต่ถ้ามีเด็กต้องการความช่วยเหลือ เธอจะมาทันที กรยอมรับในการตัดสินใจ และถือเป็นสัญญาใจระหว่างเขาและเธอ สายทิพย์ปิดจ็อบแรกในชีวิตยังมีความสุข เธอได้เรียนรู้ว่า ครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ ไม่ว่าครอบครัวเราจะรั่ว จะแตก จะแยก จะผุอยู่ในสภาพเลวร้ายขนาดไหนก็ตาม ความรัก ความใส่ใจ ความสนใจ คืออุปกรณ์สำคัญที่จะอุดรอยรั่วและรอยร้าวได้อย่างดีที่สุด